ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ 7 บาปเหมือนเดิมนะครับ กับ PVP นะ ก็ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมศึก Chaos นะครับผม วันนี้เราก็จะมาลอง จัดทีมเอาไปเล่นกันดูนะครับว่า จะไปรอดแค่ไหนนะครับ เรียกว่า ผมยังไม่ได้มาเช็คนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยตัวไหนเล่นได้บ้างนะ โอเค ถ้างั้นเราไปดูทีมกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เล่นทีมไหนได้นะ ก็ทีมเดิมเนี่ยผมจะเล่นเป็น ราชาปีศาจนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เมลัสเขียวนะครับ ตอนนี้มาเล่นไม่ได้ละนะ คือผมไปจัดทีมมาใหม่ละมันก็ประมาณนี้นะครับ คืออยากลองนะว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหมนะกับราชาปีศาจนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ 1,100 นะครับ ตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ30 ยัง 30 อยู่นะครับ ก็น่าจะเล่นได้นะผมอันนี้คือผมใส่มาแถมเฉยๆนะครับ damage หลักเนี่ยคือตัวราชาปีศาจแล้วก็ดัตเนี่ยเป็นตัว sup นะ เอามาแทนนานาชินะครับ คือลองเล่นดูก่อนนะครับ ถ้าเล่นไม่ได้เนี่ยค่อยเปลี่ยนทีมแล้วกันนะเราลองไป ดูกับทีมนี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่ใช่เราไม่กินอันนี้แน่นอนนะ กินอันนี้ไปนี่คือยังไงก็โดนตบร่วงนะครับ เรากินหลบหลีกนะครับอยากเริ่มทีหลังนะ มากับอารีนา5ตาขำๆวันนี้เราจะขำได้ไหมนะครับ นะเราจะขำหรือเราจะเสียน้ำตานะ เราไปเริ่มตาแรกกันเลยดีกว่าถ้างั้นแล้วเนี่ยไหนดูซิโอทีมนางฟ้า โอ้โห202,000น่ากลัวน่ากลัวใช้ได้เลยนะครับ มา ขอแบบเต็มๆนะมา ก็เปิดฉากด้วยมาการเลตไปก่อนไงเนอะแต่ติดหลบหลีกยางโกนยางโกนกินหลบหลีกมายางโกน นะก็โซล่าเลมาโอ้โห ลาก่อนนะลืมชื่ออะไรเฮนดิกเซนใช่ไหม ราชาปีศาจก็ ครึ่งหลอดก็ไปละนะถ้างั้นเราก็นี่เลยนะครับเขามีตัวล้าง buff นะ เราก็อันนี้ก่อนนะครับห้ามฮิวนะห้ามฮิวไปก่อน แล้วก็ไฟฟ้าช็อตด้วยไฟฟ้าช็อต เลือดไหลด้วยเรียกว่าใช้ทุก skill ที่มี ไม่เข้านะครับติดมาเอลนะ ไหนดูซิเห็นดูเส้นเบาเบา นี่เพิ่มจริงไหมเนี่ยเพิ่ม 50% เลยนะเพื่อน
โอเค
โอ้โหอยากจะเป็น damage มากๆล้าง buff มาล้าง buff ว่าเราต้องเก็บไอ้มาเอลเขาได้ก่อนถ้าเกิดมาเอลเขาไม่เก็บราชาปีศาจเราได้ก่อนนะฮะ ช่วยได้ไหมช่วยเอาเฮนดี้ผมไปเก็บทีได้ไหม ใจเย็นใจเย็นยังถึกโยอันนี้ยังมี buff จากลูกชายอยู่ ก็โซไม่ใช่ซันคัตเตอร์ถึกไว้ถึกไว้ ยังได้อยู่นะครับเรียกว่ายังได้อยู่ นะจังหวะนี้เราก็โอ้อะไรครับหน้าโอ้โหการ์ดรวมดีดีนะ ผมว่าเราน่าจะไม่รอดแน่เลยถ้าดูทรงแล้วนะ โมยากาเร ขอหน่อยโอ้ครึ่งหลอด ใครก็ได้เอาเฮนดี้ไปเก็บทีได้ไหมฆ่าใครไม่ได้ได้ฆ่าไปตัวหนึ่งนี่คือ ulti เข้ามานะครับ ผมโดนอย่างนี้อีกแล้วอีกฝ่ายคือรวมการ์ดได้ ulti นี่คือไม่ชอบเลยนะ อ่ะมาล้างมา ว่าไง อ๋อเพิ่มโจมตีนะอ่ะแล้วไง ฮิการิยาเระ โซราเรโอ้โหเรียบร้อยแล้วดัดดับศูนย์ไปแล้ว เหลือแต่พ่อเขา อยู่รูซันไน เหนื่อยลดเกตอติ ขอหน่อย ขอโอ้โหราชาปีศาจ ราชาปีศาจผมการ์ดไปไหนเนี่ย อ่ะมาหกคุงโท เอ้ย เบาอยู่ มา โมยากาเรีย เรียบร้อยนะครับ ว่าไงว่าไงโอ้โหเรียบร้อย นะครับตาที่สองโอ้ก็ยังโดนเปิดก่อนนะผมไปเปลี่ยนเฮนดี้มาเป็น ลืมชื่อ <laughs> ไม่ชื่ออะไรนะผมลืม ขอนึกแป๊บนะผมลืมนะเชิญฝั่งตรงข้ามตีได้เลยนะขอนึกชื่อมันก่อน นะครับ เรียกว่าตอนนี้นี่ไม่มีตัวไหนดีๆเลยนะเอามาแทน เมลัดเขียวเนี่ยคือเมลัดเขียวนี่น่าจะดีสุดละ ก็โดนไปห้ามใช้ skill หมู่นะครับ โอเค ก็อยากซ้ำเติมมา ซ้ำเติมโอ้โหแรง นะถ้าเรารอดไปได้นะ ถ้าไม่รอดเนี่ยเปลี่ยนทีมแล้วนะ ถ้าไม่รอดเนี่ยคือเปลี่ยนทีมแล้วนะ ผม เอาให้โล่มันแตกก่อนแล้วกันนะมันจะได้ตีเบาลงนะครับ ตีไม่เข้านะตีไม่เข้า อาวุธศักดิ์สิทธิ์ก็ตีไม่เข้านะครับก็ตีไม่เข้าเลย ฝากด้วยลดได้ตัวหนึ่งก็ยังดี เยี่ยม ไหนโอ้โหเกียวด้าไม่มี โอเคบอทนะครับผมเจอบอทนะก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับบอท ก็สรุปนะครับแพ้บอทนะคือ การ์ดไม่ขึ้นนะครับ นะแพ้บอทเนี่ยคือโทษการ์ดไว้ก่อนนะครับเป็นว่าตาต่อไปดีกว่านะครับวันนี้คือมาโชว์แพ้ล้วนๆเลยนะไม่มีตาไหนชนะเลยนะครับ ไหนว่าไงตานี้โอ้โหอาเธอร์ ทีมอาเธอร์เลยคืออยากเล่น UR มากๆนะ เราก็ห้ามฮิวไปก่อนนะครับตีไป กระหน่ำตีไปนะครับเรียกว่า เอาอาเธอร์ลงให้ได้ก่อนนะครับเรียกว่าเอาเก็บตัว damage ก่อนนะตัวอื่นค่อยว่ากัน
苦痛を与えずに殺してやる。
ไป Swift Slash ไปแล้วก็หวังพึ่งไม่ได้นะครับกับไดฟูทอร์นาโดนะครับ ก็แรงอยู่แรงประมาณหนึ่งนะคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่มีล้าง buff เนี่ยตานี้เราตาหน้าเนี่ยเราน่าจะปิดได้ละ เฮ้ยก็ buff ไปก่อน ว่าไงลุมตี แต่ยังก่อนเขาไม่เอาอาเธอร์ตีด้วย เคมาได้เวลาปิดฉากแล้วนะลาก่อนนะอาเธอร์ ไปนะครับเราก็นี่ก่อนนะครับแล้วก็ Swift Slash ปิดฉาก น่าจะปิดฉากยกตี้นะฮะจังหวะนี้ ขอชนะบ้างนะแพ้มาหลายตาแล้วเนี่ยคือแบบเล่นทีมไหนก็แพ้ในจังหวะนี้ Swift Slash เสื้อ เรียบร้อย มานะครับกับตาสุดท้ายโอ้ทีมเกือบ ทีม full มนุษย์ที่มีเอทิสแล้วก็ <laughs> ลูเดียสนะ เราก็เล่น ลูเดียสก่อนได้ไหมผม ขอเช็คก่อนโอเคอ่ะมาเราเล่นเองก่อนเนี่ยมา แล้วก็ Swift Slash ใส่หน้ามันไปทีหนึ่ง สไปโลสัตดีที่เช็คก่อน นะครับนะเช็คเรียบร้อยแล้วเราก็ห้ามฮิวนะห้ามฮิวไม่ให้ฮิวหรอกนะ
絶えずに殺してやるよ。
แล้วก็จะต่อด้วย Swift Slash เอาไปก่อนครึ่งหลอด แต่ว่าเราโดนสวนนี้ตายไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะนึกว่าจะไม่ให้เล่นแล้วนะริมารุนี่คือไม่ต้องเล่น นะครับโอ้ยอยู่เงียบๆเลยนะริมารุเนี่ย กับโคเรวาโดดามา ไม่เข้าหรอกเพื่อน เปี้ยเรียบร้อยนะเด้งเลือดก่อน มาห้ามฮิว ห้ามฮิว ห้ามฮิวแล้วไงต่อ แล้วก็ตีจอมาเรา โอ้โห เสียว นะครับเกือบแตก <laughs> นี่ถ้าเกิด ริมารุไปนี่คือจบแล้วนะเราแพ้แล้ว เราก็อ๋อลืมไปมันติดไอ้นี่อ๋อมันเพิ่งติดมันเพิ่งติด กำลังสงสัยอยู่มันเพิ่งติดลืมนะครับ เราก็ฮิวก่อนทีหนึ่งเป็นไง แล้วก็ห้ามฮิวอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ stun ด้วยห้ามเล่น
動かないでくださいね。
นะไม่ต้องเล่นนะเรียกว่าไม่ต้องเล่น นอนเฉยๆไปก่อน แล้วมันไม่มีการ์ดด้วยโหลุงนี้ไป stun ตัวอื่นดีกว่า โอ้ริมารุ จะได้เล่นไหมเนี่ยริมารุมาเคซี่โพมิเนนต์อะ มา ก็เข้าอยู่ นะแต่เรายังไม่ตายไงมาว่าไงล้าง buff ไหมไม่ล้างต่อปะล่ะโอ้โหขั้น3โอ้โหอย่า โอ้โห ลุ้น เรียกว่าโคตรลุ้นนะครับ ทีนี้เราก็นี่นะครับแล้วก็ stun ถ้าเราปล่อยไว้มัน ริมารุจะตายไหมผมไม่แน่ใจเลย ผม stun ไอ้นี่ก่อนแล้วกันอันนี้มันน่าจะแรงละ Holy Well นะได้ครึ่งหลอดได้เกินครึ่งหลอดก็ถือว่าดีนะครับ ไป อีกทีหนึ่งนะ stun ด้วย Confusion น่ะไม่ต้องเล่น อยู่กับที่ไป นะตาหน้าเองก็ไม่รอแล้วเพื่อนลิมมารู้นี่คือ <laughs> เอาจริงใช่ไหมคือจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมมา KC Prominent น่ะ มา ขอแค่ริมารุผมรอดอ่ะ ขอแค่นั้นเลยนะ มา ขอดูหน่อยอันตีอ่ะ ชื่อท่าอะไรไม่รู้แหละลืมไปแล้ว โอ้โหยังรอดอยู่ขอบคุณ ทีนี้ก็ได้เวลาเราเอาคืนละมาตาเราบ้างนะเอาเริ่มจากริมารุนะครับแล้วก็ อันติชูนะแล้วก็ทอร์นาโดนะของฟีโร่ มาว่าไงตายซะ ไม่ตายด้วยตัวหนึ่งนะ ถึกกันไปไหน ไปแต่ไม่เป็นไรเรามีซ้ำนะไม่ต้องใช้ด้วยอันตินะ
では予定通り。
ลาก่อน แล้วก็ได้ฟูทอร์นาโดต่อว่าไงโอ้โหเขาไปรีวายใช่ไหมรีวายแดงเก่า ว่าไงเพื่อน ก็จะจิ้มหน้ามาโคเรวาโดอ่ะโคเรวาโดอ่ะ ทีไปละอีกทีให้อีกทีเลยเรียบร้อย ในที่สุดนะสวิปสแลชเราก็ขึ้นสักทีนะครับ มารีวายเฮโจ เรียบร้อยนะครับ นะครับก็เป็นไงกันบ้างกับ5ตาวันนี้นะครับเรียกว่า5แพ้3นะชนะ2นะ ก็ประมาณนี้นะครับเรียกว่าขำไม่ออก <laughs> สำหรับทีมแรกนี่ ถ้าคอร์สมันลดหน่อยมันน่าจะหาตัวเล่นได้อยู่นะครับแต่วันนี้น่าจะเล่นไม่ได้นะวันพรุ่งนี้ก็คิดว่าราชาปีศาจก็น่าจะเล่นไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Chaos นะซีซั่นนี้ ก็เรียกว่ากลับมาหวังพึ่งจอมานเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าทุกซีซั่นนี้คือมีเขานะ ไม่เคยพ้นสักซีซั่นหนึ่งนะครับคอร์สน้อยตลอดนะสำหรับเรมารุ แล้วทุกคนเป็นไงกันบ้างครับได้ทีมไหนเล่น กันบ้างนะเรียกว่าสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับเรียกว่าคอมเมนต์ได้วันนี้นะครับพรุ่งนี้เล่นไม่ได้นะบางทีมก็อาจจะยังเล่นได้นะครับพรุ่งนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับเรียกว่าแพ้บอทด้วยอนาถสุดๆไปเลยนะวันนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ